สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจายมาแล้ว มาพร้อมกับข่าวอัปเดตล่าสุดของพี่ตุ๊กกี้และพี่บูบู ที่จะจูงมือกันแต่งงานในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ
ได้ฤกษ์งามยามดีสักทีค่ะสำหรับตลกเงินล้านตุ๊กกี้ชิงร้อยกับหวานใจหนุ่มบูบู ที่ออกมาประกาศข่าวดีแล้วว่าแต่งแน่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ หลังจากคบหาดูใจกันมานานถึง สิบสาม ปี
ก็ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ค่ะ ก็เป็นถือซะว่าเป็นครบรอบ สิบสาม ปีของเราที่คบกันมา แล้วก็สิ่งที่คุยกันตลอดเวลาว่าเราจะแต่งงานเพื่อคุณพ่อคุณแม่ สืบเนื่องจากตุ๊กกี้เป็นลูกผู้หญิงที่แบบคุณพ่อคุณแม่ก็ มีหน้ามีตาก็เลยจะให้คุณพ่อคุณแม่ได้ชื่นอกชื่นใจ
ก็คือทำตามประเพณี
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ ยี่สิบห้า ธันวาวันแต่ง ยี่สิบหก ธันวาวันเกิด ก็ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดคุณบูบูด้วยละกัน
เยี่ยมไปเลยครับผม
เตรียมงานไปถึงไหนแล้วคะ
ไม่รู้เลยฮะก็เตรียมเตรียมไปเรื่อยครับผมเตรียมแบบ
ชุดแต่งงานชุดแต่งงาน
ชุดแต่งงานก็น่าจะเป็นสีเขียวขาวไหม
อ่าสีเขียวขาวใช่ค่ะ
ครับผม
เราจัดที่อุดรธานีค่ะ จัดที่บ้านคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะ แล้วก็แต่งเช้าก็เสร็จเที่ยงเลยค่ะ
ครับผม
ก็เลยเอาเอาใจที่ประเพณีแบบบ้านเราง่ายๆ เอาธรรมเนียมง่ายๆ บ้านเราอะค่ะ
เอาสบาย
ๆแอบลุ้นอยู่เหมือนกันนะว่านักร้องสายแรปป๊อกพัสลกรและ lakorn เรื่องแรกแล้วจะเป็นยังไง แต่งานนี้บอกเลยว่าหวานใจมากกี้ราศีให้คะแนนแบบผ่านฉลุย
เขาหัวไวนะ เหมือนเวลาแบบบอกอะไรไปแล้วแบบทำได้ทำทำได้แบบค่อนข้างไว
อย่างเวลาอยู่ด้วยกันสองคนมีแอบต่อบท lakorn อะไรกัน
อ๋อต่อครับต่อแน่นอนผมผมขอเขาเลยว่าช่วยหน่อยเถิด
ใช่ก็ก็มีช่วยต่อบทให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเวลาอ่านอย่างเดียวเนาะมันก็จะไม่เหมือนเวลาที่เราบอกว่าอ่ะพับบทไม่ต้องดูแล้วแล้วมาต่อบทดูมันจะจำง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คอยช่วยแต่นี่ไม่รู้ว่าแบบว่าทำดีหรือทำไม่ดีนะเพราะหลังจากนี้อาจจะต้องต่อให้ตลอดเลยหรือเปล่า
ตอนนี้ความตื่นเต้นลดลงไปบ้าง
โอ้ยมันยังไม่ได้เริ่มถ่ายเนาะมันก็พูดยากอ่ะมันพูดยากกี้เป็นคนแบบขี้เขินขี้อะไรอย่างงี้ด้วยและยิ่งแบบเขารู้ว่าเราเขินเขาก็จะยิ่งแบบแกล้งยิ่งทำเล่นยิ่งสนุกมันมันทีนี้แบบมันต้องมีดุบ้างว่าแบบว่าหยุดเลยหยุดเดี๋ยวนี้ไม่งั้นหนูทำงานไม่ได้อ่ะ
พี่ป๊อกคะงานเพลงกับ lakorn
เป็นยังไง ผมคิดว่า lakorn แน่นอนยากกว่าเพราะว่าเราต้องเอ่อเข้าให้ถึงเข้าใจด้วยนะครับ character ของตัว lakorn ที่เราไปเล่นเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้เป็นเราเลยเหมือนเราต้องเข้าใจบุคคลอีกบุคคลหนึ่งให้ให้ได้มากที่สุดเราถึงจะ act ออกมาเป็นบุคคลคนนั้นได้แต่เพลงนี่คือเพลงคือเป็นตัวเองเต็มที่เป็นเป็นอะไรก็ได้ที่เราเป็นเลยเพราะฉะนั้นมันมันยากง่ายไม่เหมือนกัน
งานเข้าสาวโบเมลดาเต็มๆเลยค่ะเมื่อมีมื ดีแอบถ่ายรูปสาวโบกับหนุ่มกัปตันเดินห้างด้วยกันอ้าวพอสาวโบเจอเหยียบข่าวดาวกระจายเรื่องนี้เลยต้องขยายความโดยด่วนซะแล้ว
ไม่ได้ควงค่ะวันนั้นไปกับผู้จัดการแล้วผู้จัดการเขาไปคุยงานกันก็ตอบเหมือนกับที่เคยให้สัมภาษณ์แหละว่าคือแบบว่าผู้ใหญ่คุยกันเราก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรแล้วแบบอยู่ที่เอมบาซีก็เลยแบบว่าออกมาเดินเล่นอะไรเงี้ยค่ะแล้วหนูก็เลยแบบไปทำเล็บร้านพี่หนุ่มแหม่มเลยค่ะใช่
ก็เคยเป็นเพื่อนกัน
คือเป็นเพื่อนกันคืออยากจะบอกว่าจริงๆเด็กทุกคนไม่ว่าจะใครผู้ใหญ่หรืออะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องมีเพื่อนที่เป็นแบบว่าต่างเพศกันอยู่แล้ว ซึ่งการที่การเราเป็นนักแสดงเนี่ยอาจจะแบบว่าคนดูอาจจะเห็นว่าอาจจะดูไม่เหมาะสมหรืออะไรแต่ถ้าคำว่าธรรมชาติของคนที่เขาต้องมีเพื่อนเป็นแบบว่าหลายๆเพศบางครั้งอาจจะเดินกับผู้ชายก็จริงแต่เขาอาจจะไม่ใช่ผู้ชายอะไรเงี้ยบางครั้งอย่างเงี้ยก็มีแต่ก็หลายๆคนก็เข้าใจผิดกันอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นผู้จัด lakorn เดือนประดับดาวเรื่องแรกสาวเก่งโดนัทมนัสนันก็เจอปัญหาตั้งแต่เปลี่ยนตัวนางเอกจนถึงกระแสวิจารณ์นักแสดงอย่างบอมธนินแต่ก็ฝ่าฟันมาจนถึงขั้นตอนการตัดต่ออีกนิดก็พร้อม on air แต่เรื่องที่ไม่มีปัญหาก็ความรักครั้งใหม่กับหนุ่มนอกวงการตามจำนงอาสาที่กำลัง happy เลย
ก็โอเคค่ะก็เรื่อยๆไม่ได้แบบไปบังคับกำหนดอะไรมันมากไงก็ไปสบายๆค่ะเป็นช่วงปรับตัวด้วยค่ะเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะพอตอนถึงตอนนี้มันเปลี่ยนมันก็ต้องแบบเหมือนปรับเข้าหากันอะไรเงี้ย
เหมือนกับว่าจากสถานะเพื่อนเปลี่ยนมาก็ต้องมีการจูนให้ความเข้าใจกันมากขึ้นอะไรประมาณนี้
ก็ด้วยค่ะอย่างแบบเขาก็ไม่เคยเจอโดนัทเวลาที่ทำงานตลอดเวลาเพราะตอนนี้เขาเจอเหมือนมันไม่ยุ่งมากเนี่ยค่ะพอตอนนี้มันยุ่งมากเนี่ยก็ต้องต้องต้องพยายามหาตรงกลางนะคะแต่ว่าดีค่อนข้างดี
คู่โดนัทค่อยๆรักกันเบาๆแต่ห้างอิสริยะไม่เบาแล้วนะจ๊ะเพราะเล่นบอกรักสาวไอซ์ปรีชยาออกสื่อครั้งแรกจนแฟนคลับเข้ามาแซวไม่หยุด
เออผมพูดครั้งแรกใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้พูดหรอกแต่ผมก็มองว่าคือมันก็ไม่แปลกการบอกบอกรักใครสักคนหนึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำซึ่งเราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะอยู่ได้อีกกี่วันไม่แน่ผมอาจจะทำงานแล้วผมจะน็อกไปก็ได้อาจจะไม่ได้บอกเราก็ได้มันมันไม่รู้ไงผมคิดว่าเออวันนี้เราทำอะไรได้เราก็ทำแล้วก็ผมเชื่อว่าคนที่เขาได้รับคำพูดนี้เขาคงรู้สึกดีเช่นกันนะครับ
หรือว่าตอนนี้เป็นเทรนด์ดารา in love ก็ทุกคู่เล่นมีแฟนแถมสวีทหนักมากเหมือนคู่ของนางร้ายสายฮาแอรินกับนักดนตรีไฮโซนาทีเกสโนวาที่เปิดตัวคบกันมาสักพักแถม happy สุดๆ
happy ค่ะ happy happy
ตอนนี้คือใช้สถานะด้วยกันนี่คือระยะเวลามา
ก็แปดเดือนมั้งคะประมาณใช่เผลอ
เวลาเราเปิดตัวคบกันนี้เวลาแบบมีแฟนคลับ
คือไม่ได้ไม่ได้ถือว่าเปิดตัวค่ะไม่เคยไม่เคยปิดหรือไม่ได้เคยไม่เคยได้แบบเหมือนเป็นความลับหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาคบใครก็ไม่ได้ไม่ได้ต้องหลบซ่อนอะไรอยู่แล้วแต่แค่ไม่ได้มีโอกาสเจอสื่อมากกว่า
ข่าวหมดแต่ยังไม่จบเท่านี้นะคะ เพราะช่วงหน้าซุปตามาแน่น
อยากจะให้เขามามาคุยกับเรามากกว่า
คุณรับทรัพย์จากคุณค่ายตัว
นี่ อย่างอะค่ะ อะไรอะไรที่เขาบอกว่ามาเอาเอาหมด
สองที่สวยจนหญิงแท้ยังอายก็ต้องพี่ปอยตรีชฎาเขาละค่ะวันนี้ก็มีข่าวของเขามาอัปเดตกัน
นอกจากความสวยหญิงแท้ยังต้องยอมแล้วนักแสดงสาวปอยตรีชฎาก็ไม่ธรรมดาล่าสุดเจ้าตัวเรียนได้เกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่แม้งานเยอะแต่การเรียนไม่มีตกแบบนี้เรียกว่าทั้งสวยทั้งฉลาดตัวจริงเลยนะคะเนี่ย
โชคดีที่แบบเราจะต้องต้องเหนื่อยกว่าคนทั่วไปหลายเท่าแต่มันก็คุ้มค่ามากเมื่อผลการเรียนออกมาแบบนี้ค่ะ กดดันอยู่นะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าปอยทำตกลงไปนะคะสิ่งที่เราตั้งใจไว้เนี่ยก็อาจจะเหมือนทำมาดีเยอะๆแล้วอยู่ดีๆแบบน้อยลงก็อาจจะลำบากต้องพยายามให้ให้ให้ดีขึ้นกว่าเดิม
เป็นคนรักกันก็ต้องรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าที่นักร้องขาเดฟตูนบอดี้สแลมโพสต์อินสตาแกรมไม่ใช่เรื่องการแต่งงานเพราะสาวก้อยรัชวินบอกเลยว่ารู้เรื่องทุกอย่างเพราะงั้นก็คงไม่เบื่อตอบใช่ไหมจ๊ะก้อยจ๋า
ไม่เบื่อไม่เบื่อไม่เบื่อแต่ว่าเกรงใจเราเองก็เป็นผู้หญิงนะเราพูดอะไรมากไปก็ไม่ดีอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วเราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ ที่อยากจะให้เขามามาคุยกับเรามากกว่า
เมื่อเช้าวันนี้อาฉลองภักดีวิจิตรพร้อมทีมงานถือฤกษ์ดีนำทัพนักแสดงบวงสรวง lakorn เรื่องระเริงชนโดยได้ป๊อปถากูลกับมิวรักนาลามาประกบพระนางของเรื่องว้าวและงานนี้เรียกได้ว่าเป็นการร่วมงานกับวิกน้อยสีครั้งแรกหลังหนุ่มไผ่พาทิตย์หมดสัญญาจากวิกหมอชิตแม้โดดมาร่วมงานข้ามช่องแบบนี้หนุ่มไผ่ก็รีบออกตัวทันทีเลยว่าไม่ได้ตามสาวน้ำตาลมาแน่นอนแถมยังขอโทษสาวน้ำตาลที่ก่อนหน้านี้หายเข้าป่าไปนานจนทำให้ฝ่ายหญิงน้อยใจ
ครับก็บอกว่า มีอะไรเดี๋ยวจะวางแผนไว้ล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยจะพยายามหาทาง เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาโทรศัพท์ที่มันโทรได้ทั่วโลกอะไรอย่างนี้อยู่
บ่นอะไรไหมคะว่าอยากไปไหนนู่นนี่กับเรา
ก็มีฮะก็มีบ้างครับก็มีโอกาสก็จะพาไป
ยอมให้ภรรยาคนสวยสาวเอลซี่มาร่วมแสดงรับเชิญในซิทคอมบริษัทฮาไม่จำกัดทางโมเดิร์นไนน์ tv เป็นครั้งแรกงานนี้คุณสามียังหนุ่มตั๊กดูจะเครียดหนักอ้าวทำไมเป็นงั้นล่ะคะพี่ตั๊ก
วันนี้ก็บอกเลยว่าเวียนหัวมากๆเลยนะเพราะว่าคือมากันครบหมดทุกคู่เลยนะฮะอยากจะดูไหมครับผมสักหนึ่งมุกฮะอ่าสักหนึ่งมุกหนึ่งมุกราศีใด
อ๋อราศีใด คุณรับทรัพย์จากคุณค่ายตัว
นี่ฟังรู้เรื่องไหมฮะ ผมก็ฟังไม่รู้เรื่องครับผม
คู่รักสถานวงการป่าต๊อปปฏิญญาควงคู่ปีใหม่สุมนรัตน์ออกมายอมรับและเปิดอกเคลียร์ชัดแบบไม่มีกั๊กกลางรายการสอนอสตรอเบอรี่เมื่อค่ำวันนี้ถึงข่าวลือที่ออกมาว่าทั้งคู่ติดสิ่งมึนเมาและสารเสพติดหนักถึงขนาดปางตายและเกือบเลิกกันหลายครั้งอุตะ
ทุกอย่างอะค่ะ อะไรอะไรที่เขาบอกว่ามาเอาเอาหมดเพื่อเพื่อที่ต้องการที่จะได้อะไรสักอย่างจากอะไรก็ไม่รู้อะ
ช่วงหน้าซุปตาคนนี้เขามาสร้างรอยยิ้มแน่นอน ดาวกระจาย
ที่ตัวเล็กๆตอนนี้เราเติบใหญ่ใหญ่มากเลยคิดถึงจนใหญ่ขึ้น
นี่มีคอนเสิร์ตยุค เจ็ดสิบ ได้กลับมาย้อนวันวานให้แฟนๆได้นึกถึงกันด้วยละค่ะ
เรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตที่เอาใจคอเพลงตั้งแต่ยุค เจ็ดสิบ ถึงปัจจุบันเลยล่ะค่ะ กับคอนเสิร์ต The Legend of the Guitar ที่รวมศิลปินจาก สาม ยุคกว่า ยี่สิบ วง อาทิ เอ็กซ์ วาย แซด นกแล เสกโลโซ Big Ass Getsunova ในรูปแบบโชว์ Ongoing Showcase บนเวทีเดียว พร้อมแขกรับเชิญและโชว์แบบ unseen ไม่แบ่งค่ายไม่แบ่งยุค โดยรายได้ส่วนหนึ่งจะนำไปจัดซื้ออุปกรณ์ดนตรีมอบให้ สี่สิบห้า โรงเรียนที่ขาดแคลนทั่วประเทศ
ยิ้มยิ้มขำๆได้ทุกเมื่อก็ต้องช่วงนี้ของเราไงคะอะไรเล่นขำๆสเก็ตดาว
สเก็ตดาววันนี้พุ่งตรงมาที่นักร้องสาวอารมณ์ดีลาล่าอาสยามแม้สงสัยจะไม่เจอกันสนานสาวลาล่าก็เลยคิดถึงดาวกระจายมากๆขนาดเนี้ย
ดาวกระจาย
ที่ตัวเล็กๆตอนนี้เราเติบใหญ่ใหญ่มากเลยคิดถึงจนใหญ่ขึ้น
อากาศมันร้อนแล้วก็เลยพอง
อุตะเชื่อแล้วค่ะคิดถึงมากจริงๆแต่ไม่ต้องโตไปกว่านี้ก็ดีนะคะอีอี
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจาก Made of Fabric และเครื่องประดับจาก Miss Pretty พรุ่งนี้กลับมาเจอมิ้นใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ